เจ๊เป็นพิธีกรก่อนนะเนี่ย
อ่ะแดกแดกแดก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้นะเว้ย อันนี้นะ
ประกาศสรรพคุณนี่เป็นรีวิวรีวิวร้านอาหารเล็กๆย่อมๆหนึ่งที่
กูรู้แล้วว่าไอ้ทามีนิสัยเป็นเซลล์มาจากใคร
ไม่อยากจะรีวิว
มาจากนี้นี่เอง
เอามึงก็ตอบสิ
มันต้องลองชิมเว้ยคือ
อ่ะ
รสชาติละมุนของช็อกโกแลตอ่ะเอาจานนี้ก่อน
เอ้ย
ด้วยความละมุน ไม่เชื่อนะ
อันนี้กล่าวมาอติพจน์เนี่ยเป็นการกล่าวเกินจริง
เอา ถ้าถ้าไม่มีใครเชื่อนะเว้ย
อ่ะมึงเอาไปเก็บ
ชิมตรงนี้อ่ะป้ายคนละนิดนี่ป้ายคนละนิดป้ายคนละนิด คนละนิดคนละนิดเพิ่งอย่าละกะลูก เป็นไง
อืม
อืมโด
เฮดโด
เป็นไง รสชาติของช็อกโกแลต
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้เรื่องนะ
อ่ะอ่ะ
อีสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ คุยกันแม่แดกโชว์ดีกว่า
เจมจริงๆไม่มีอะไรแค่การกินเค้กก็ทำให้กูตื่นเต้น
โอเค
อื
เอาแบ่งส่วน
ม
เห็นกล้วยปะ
กันครับเจ๊แปลว่าเจ๊เก๋กินฝั่งนี้ใช่ไหม
เห็นกล้วยปะ
เนื่องจากว่าเจ
อันนี้เจ๊พึ่งอันนี้เดี๋ยวซาเจ๊ตาเอ้ยเดี๋ยวซาแดงที่เหลือ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เป็นไงพวกมึงแบ่งกันไหมกูแดกละ
อ่ะอีพึ่งมึงเร็วๆสิ
ไอ้เหี้ยกล้วยหล่น
อืม
เฮดโด
อื้อหือ
อื
ต่อไป
มัน
มแค่
ต่อไป
คือมันต่างกับชุดแรกโดยสิ้น
อุ้ยเหี้ย
เอ้าเฮ้ยเฮียเค้กหก
เชิง ตังแม่งพังด้วยน้ำมือมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู้
เอ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นไปฮะ
กู้กู้
อีจักแม่งไม่มีศิลปะเลยเฮียนี่
มัน
เอาเฮีย
นี่
กูว่าพวกมึงแดกๆ
เออ
กูก็ว่า
นี่
ก่อน
เอ้ยไม่เป็นไรอันนี้ไม่รีวิว
เจทำเค้กล้มนี่ช้อนยังสะอาดอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยตกใจ
ไอ้เหี้ย ก่อนที่เจ๊ต้อยจะลงมาด่า
อันนี้มอคค่า
อื้อหือ
อ่ะพวกมึงหยุดอันนี้ก่อนอันนี้รีวิวเสร็จไอ้ซันมึงเร็วๆสิ
หืม
เละแล้ว
นี่แดกไปนะแดกอ่ะแดกแดกแดกทุกคนแดกเข้ามา
ข้างบนนี่คืออะไรคะเจ๊
ทอฟฟี่ค่ะ มอคค่าทอฟฟี่
อืมกูไม่น่าเลือกช้อนนี้เลยอ่ะช้อนมัน
ใช่ไหมใช่ไหม
ช้อนมัน
ใช่มึงพลาด
ช้อนมันไม่คม
คือกูหยิบมาเอง <laughs> กูรู้ว่ามันมันทื่อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ย
อาจจะช่วยช่วยมันแข็งหน่อย
อือหื
อืมเป็นไง
อ
ใหญ่ชนะเมืองไอซัน
กินกันเข้าไปคืนนี้ได้นอนไม่หลับ
เยี่ยปะ
อืม
อุ้ยเยโด อ
อือหือื
ม
กูว่าอีโดท้องแน่วันนี้โดนบ่อย
นี่แม่ง อันนี้แม่งแบบ
โหเนี่ย
ทั้งคืน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าว่าเห็นไหมนะเอาอีกแล้ว
ข้างบนข้างบนแม่ง
อีโดจะโดนอีกแล้ว
ไอ้ข้างบนแม่งทีเด็ดมากเลยอะ
อ้าวเฮ้ยมันต่างมันจะคล้ายๆกับไอตัว
อืม
ที่เรากินไปเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้อะไรนะ
อะไรไม่รู้ที่มันละลายได้ใช่ไหม
ไอเคฟอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แม่งทีเด็ดว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชอบว่ะ
เคฟ
ไม่ใช่
อันนี้มันละลายได้ใช่ไหมที่มันละลายใช่ไหม
ตัวที่เป็นวานิลา
อืม
เออจำชื่อไม่ได้ละแต่มันจะแบบ
หืมสุด
มัน
แนวเดียวกัน
ยอด
จะมันจะอยู่ในรูป
แต่มัน แต่มันจะรูปแบบคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติ
อืม
อืมถ้ากูจะกินกล้วยชิ้นนี้ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นพี่น้องกัน
นะ
อืม
คือไม่เป็นไรนี่คืออ้าวอ้าว
อ๋อ
ใครเป็นปีเตอร์ปีเตอร์มายังไง
ยิบหายแล้ว
ไอ้ซันมึงอ่ะเลี้ยงไว้
ซันดูดิ
มึงใช่ไหม
ฆ่าตายแล้ว
มึงเลย
อะไร อะไร
มาแล้วแล้วมันจะมาหาเจ้แล้ว
เราไม่ถูกกัน
ไอ้ทาแหละเมื่อวานมันเอาเลขึ้นมากิน
มา กันก็กลัว
ระหว่างที่พวกมึงเถียงกัน
เออ
กูไม่ได้กลัวแต่
เหี้ยแล้ว โอ้โหดูดิ
ฮะฮะ
ช็อกโกแลตแม่งปิ้น
เฮียสุดยอด
เฮีย
เนี่ยเนี่ยเนื้อมันอร่อยเว้ย
อ
เอส แอนด์ พีนี่อายไปเลยเดียว
ื ม อืม
เทียบกันไม่ได้อะฮะเขาต้องบอกว่าอย่าเอาไปเทียบกัน
อืม
อืมอืม
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอย่าเอาแกบไปแลกกับเกลือ
นี่นี่ เดี๋ยวนี่ลงเว็บไม่ได้เนี่ย
อืม
มีอ้างอิงบุคคลที่สามไม่ได้เนี่ย
เออว่ะเจ้
เออ
ไม่ได้เหรอเนี่ย
เจ๊แม่ง
แมงใบแอด ใครแม่งช่วยฆ่าแมงสาบตัวนั้นได้ไหมกูเห็นแล้วกูแบบ
อืมอันนี้แม่ง
เฮ้ยอย่าไปสนใจอะไร
อืม
เด็ดมากอ่ะ
พึ่งพึ่งพลาด
เออเพิ่งมันพลาดอันก่อนหน้านี้แบบเด็ดมากแต่ว่าแบบ
จริงเหรอ
พวกกูไม่มีสติพอที่จะถ่ายคลิปเอาไว้
เออ แบบกินไปครึ่งนึงแล้ว
ที่สำคัญเลยนะเว้ย คือมือไม้มันสั่นอ่ะ มันไม่มี
กูจะ ตื่นเต้น
อารมณ์ที่จะมานั่งกกนั่งกดอะไรมันไม่ได้
แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอามากี่อันอะเมื่อกี้
อ่ะ
ใครช่วยกูเคลียร์หน่อยเดี๋ยว
สาม เจ๊จะเล่าให้ฟังว่ามันจะมี
เจ๊ปอถ่าย
ช้อนก็เล็กไอ้เหี้ยน่ารักเชียว
อืมเฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
เรากินอะไรกันไหมบ้างวะ baby baby สตรอเบอรี่
อันไหน
อื
เบบี้สตรอเบอรี่
ม
แล้วก็เป็นวานิลาเครป
นี่อันไหนวะ อ๋ออันอันสุดท้ายที่มันหมดช้า
อืม
แล้วก็เป็น อันนั้นมันชื่ออะไรอะจำไม่ได้อะ
เฮ้ยไอเคปที่มันเป็นไอเค้กที่มันเป็นชั้นหลายๆชั้นชั้นชั้นูอ๋อ
ถ กมันจะเป็นเครป
ไอ้
แล้วก็
อืม
วานิลาเคฟที่แม่ง
แต่ของของดาวอะ เครปเขาจะแบบห่างชั้น
เฮ้ยใครช่วยปิดคลิปเดี๋ยวกูจะฆ่าแมงสาบ
คือ ครีมเนี่ย
ไอ
มึงปิดสิ
นี่ยังรีวิวนี่ยังรีวิวนี่ยังรีวิวไม่จบเลย
แม่งโคตรสร้างภาพเลยเฮ้ย
อ่ะรีวิวต่อเย้ย
แต่
คืออันนั้นไม่นั่น
มันสร้างภาพมากเลยอ่ะ
อันนั้นเราอันนั้นคงจะต้องซื้อมาใหม่แล้วก็มาตา
แต่ อุ้ยเฮียโหดร้ายมาก
อุ้ย อีเหยิน
เออแม่งโหดร้ายมากเลยเนี่ย
เหยินแม่งโหดไว้
อ่ะแดกต่อแดก
เดี๋ยวเป็น
แต่
ต่อ
ข่าวหน้าหนึ่ง
แต่ที่เด็ดคือ
เออ
ใครจะเก็บศพ
เยอะ
วานิลาเคฟนี่แม่ง เกาะกระเพาะอะเจ
ก็กระเพาะ
เกาะกระเพาะเป็นไงคะเจ๊
เฮียสุดยอด
เกาะกระเพาะเป็นไงครับน้องซัน
แม่คณิงจับคอ
พูดง่ายๆว่า น้ำลงน้ำราดเนี่ย ท็อปปิ้งมันอะ
โอ้ย
ซันแม่งเอาขนมปังที่เหลือ
อืม
อืม
ตูดขนมปังที่เหลือจากการที่มันกินไปก่อน
เออ จากการที่กูกิน
เฮ้ย
ขูดอย่างนี้เลยอะแบบ
นี่ขนาด
โอ้ยอีสันน่ากลัวมาก
แค่ แค่ตูขนมโถเจ
โถถ้าเป็นผึ้งก็อาจจะกินทั้งฟอยล์อะ
พูดกันไปไม่พูด
อย่าเห็นใครแต่ไอ้เฮียของแหละนี่นะ ไอ้ที่ด่ากูเนี่ยอย่าเห็นนะ
กูกำลังมองอยู่
เนื้อมันนิ่มดีนะ
ขนมปังหมดแล้วสินะ
อืม
เนื้อมันนิ่มดีนะ
ขนมปังเหลืออยู่ครึ่งแผ่น น่ะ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 
อ่ะน่ะน่ะ
น่ะน่ะ what
เห็นป่ะเห็นป่ะ
what
ไอ้ของเขา
เดี๋ยว
น่ากลัวป่ะ
แพงเราก็ต้อง
เดี๋ยวกำลังโชว์การไม่เกรงใจไอ้เหี้ยแม่งตัดผิดด้าน แม่งตัดเค้กด้านนี้ บุรซิง
เดี๋ยวเมื่อกี้มันก็เสียสละกินกล้วยคนเดียวไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โดนด่าว่าตัดชิ้นใหญ่
เออ
ตัดหน้าแล้วมัน slope ลงแป้งเยอะ อันนี้ไม่ตัดหน้าเลย
มันถือว่าช้อนมันไม่ดีมันก็เลยเอ๊ะเอ๊ะ
อืมยังไงดี
เออ
เดี๋ยวกินเนื้อให้อ่ะอ่ะ
อะไรไง ไม่เสียสละตลอดอ่ะ
เฮ้ยมึงสังเกตช้อนเจ้คนละชนิกูลอะ
ช้อนเงินเอ้ยช้อนทอง
ช้อนทองอะเจ้
เจ๊
สงสารไอ้ซันเมื่อกี้
แม่ง
เกรงใจ
เนี่ยเจ๊กินช้อนนี้ป่ะไอ้ซันมันกินช้อนนี้แล้วมันตักแล้วมันบอกเคี่ยหน่อยเคี่ยหน่อย มันเล็กอ่ะ
มองไปอีสัน
อืม
ช้อนมึงนี่
อืม
เออเฮ้ยแม่ง
กูไม่น่าเห็นความน่ารักของช้อนนี้เลย
เออ
แกะส้นตีนอะไรเนี่ย
ไง โหยว่าแล้วก็เก็บผักดีกว่า
พอละหยุดพอ
อ๋อไม่เหมือนไอ้นี่เลยเจ้
กูเจ็บคอ
อะไรเหมือนอะไร
เหมือนไอ้เหี้ยลูกอมอ่ะ